ทันโตเสฏโฐมนุสเสสุ ผู้ฝึกหัดพัฒนาดีแล้ว ดีเลิศเหนือมวลมนุษย์ ใจพระสะอาดบริสุทธิ์ดุจน้ำฝน ใจคนสิต่ำตมเน่าเหม็นดุจน้ำครำ แต่อดีตของน้ำฝนก็คือน้ำครำ อดีตของพระก็คือคนกิเลสหนาปัญญาหยาบ น้ำครำที่เน่าเหม็นถูกแดดเผา เผาจนร้อนกลายเป็นไอ ลอยขึ้นสู่ฟ้า โปรยปรายเป็นน้ำฝนลงมาสู่พื้นโลก ทิ้งอดีตที่ต่ำตมไว้เบื้องหลัง เหลือไว้แต่ความใสบริสุทธิ์ดุจน้ำทิพย์ พระก็เช่นกัน อดีตทุกรูปก็กิเลสหนาตัณหาจัดเหมือนกัน ได้ขันติธรรมฝึกหัดพัฒนาชุบตัวใหม่ ให้สุขสดใสงดงามตามศีลธรรม นำศรัทธามาสู่ใจชาวพุทธ แต่ถ้าขาดการฝึกหัดพัฒนาแล้วไซร้ จิตก็ต่ำตมจมอยู่กับกิเลสตัณหาดังเดิม ใช้ศรัทธาเป็นตัวก่อกรรมทำชั่วมั่วโลกี ไม่ต่างอะไรกับสัตว์เผ่าพันธุ์อื่น